สบายดีสบายดีพี่น้องทักทายสบายดียามตอนเที่ยงเที่ยงเนาะยินดีต้อนรับเขาสู่สอง DREAM สาวลาวหนึ่งแปดคือเก่าพี่น้องหลังจาก อี พี หนึ่งผ่านไปเนาะแกงหน่อไม้แล้วก็ ปิ้งกบปิ้งเขียดแล้วก็ตำบักฮุงกินข้าวอยู่แคมน้องเนาะ บัดนี้มาเบิ่ง อี พี สองเนาะพี่น้องในการหาปลาว่าปลาเฮาสิได้อีบ่เนาะพี่น้องเนี่ย มากับสาวครีมสาว อ่อนแน่เนาะพี่น้องเฮาก็นั่งถาจนหอดเที่ยงเฮามาตั้งแต่แปดโมงเช้าแล้วพี่น้องเนี่ย กินข้าวแล้วแหละเนาะนี่มาเบิ่ง อี พี สองในการจับปลาพี่น้อง เบิดน้ำมันเท่าไหร่วะ วันนี้แปดสิบมื้อนี้วางเสาแปดสิบแต่ซื้อมาอีกห้าสิบแปดสิบหกสองแสนสิบเนาะพี่น้องดีซื้อน้ำมัน <laughs> สิได้สิได้ค่าน้ำมันรถอยู่บ่น้ำมันจัก ปลาประมาณสักสักสองถุงนี่แหละ นี่เนาะตอนนี้นะพี่น้องเวลาสิบสองโมงกว่าๆเลยเอาจักพญโอมาอีก จักหนึ่งเนาะพี่น้อง เนี่ยการน้ำน่ะอยู่ปีจูบลงบกไปแบบอันนี้เลยเนาะ ปีนี้เพิ่นจูบไวกว่าเนาะพี่น้อง น้องนี่ก็เป็นน้องของอันเมื่อก่อนน่ะเป็นดินของซุ่มอัน พ่อแม่เมเลือแล้วแบ่งให้ซุ่มลุงเสือซุ่มลุงนิดซุ่มพ่อหลานเนาะแต่ว่าอันปัจจุบันนี้น่ะขายแล้วเนาะพี่น้อง ขายให้เขาเจ้าจะขายเขาเจ้าอยู่เสร็จแล้วแต่ว่าเฮา ขายแล้วเด้อพี่น้อง อ้ายมาคอยใหญ่มาฮอดแล้ว อ้ายมาแล้ว มาคอยใหญ่มาฮอดแล้ว สะออนกำลังสิมาถ่ายปลาคอยใหญ่มันไปแล้ว นึกว่าใบไม้ดอกพี่น้องเห็นปลาแล้วเห็นปลาแล้วแสดงว่ามีอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ปัจจุบันกับอันเข้าเจ้าก็ให้เลี้ยงปลาได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าดินน่ะเป็นของเข้าเจ้าแล้วขายแล้วเนาะพี่น้องดินนั่นนี่ก็หลายแล้วเป็นสิบกว่าเฮกตาร์พุ่นเนาะ เป็นเป็นสิบกว่าเฮกตาร์พุ่นแหละที่เพิ่นแบ่งเดี่ยวขายหมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะดินนั่นนี่ได้สามคนทำมิกได้สี่เนาะนี่ประมาณนี้ จูบรักดีมเนาะไม่จูบ ใกล้แล้วใกล้แล้ววันนี้เห็นปลาแล้วแล้วบรรยากาศอยู่กลางหนองนะจ๊ะตอนนี้ลมวิวี บ้านน้องบ้านห้วยตอนนี้น่ะหนาวแล้วบ้านไอายทั้งนั้นน่ะหนาวอย่าฮะ อย่า ใช่ปะล่ะ มันไปละ เนาะพี่น้องนี่ผาเงียงเขาตัดเขาตันไหวเด้
น้อยเดียวนึง้
โอ ยมันยังลานวันร้ายแท้ๆเพิ่นว่านะ
ได้แล้วบ่ละนะโอ้ย
ไม่เดียวเนี่ย
เอามา เจ็บ มาอยู่ได้แม่
แกไปซิวอ่าว
ปลาซิว
พี่น้องที่เพิ่นเก็บปลาเก็บ เออเก็บใส่คู่พุ่นละ
จะย่านได้ยิงน่ะ
เก็บใส่คู่เด้อ
จะย่าน
พี่น้องตอนนี้กำลังนั่งถาน้ำทะละบกสะจืนมาหอบที่สองเนาะ
นอนตื่นหนึ่งจนอิ่มแม่ก็จนเต็ม
เมื่อสากแวบไปว่า
โอ้เต็ม
สตีฟกับเจ้าข่าวเพีย พี่มานาเถอะพี่น้องเอ้ยหนาวแห้งๆอันไหนน้ำท่านสิบ่ อ้าวไม่ยังอดมาแหละตัวหนึ่งเนาะ
คนมันสิได้นั่นยืนอยู่กระโดดไปหา
เฮ้ยตัวใหญ่เพิ่นว่า ได้แล้วตัวหนึ่งบ่
ป้าเรียกป้าข้าวมันหรือป้ายังป้าไม่
ปลาไหนบอกคือสีขาวๆสีเหลือง เฮ้ยเด็กสมาเล็กเล็กพึก สักเอียงได้ปลาแล้ว สักอ่อนอุ้ยนี่เต็มของบ่เออเต็มของเนาะ ปุ่นเด็กเด็กสมาเล็กพี่เนาะ กำลังลุ้นอยู่ว่าสิว่าสิได้ปลาใหญ่เนาะตอนนี้ พี่น้องสองสหายอยู่วันน่ะโอ้ยลมหนาวฟังงาง ลมหนาวฟังงางมาสิหัวเลยเนาะโอ้ เอ้ยโอ้ยเลิกได้ทางนั้นเด้อ ซับอิงส่งสีมาเนาะถือของไป เอออ้าวอย่าลงไปมันเลิกมันเลิก มันเลิกละ
เอาไปลูกไปลงมาท่องสิลูก
ยืนเงาหน่อยจะเป็นปลายังไงเลย ปลาซิวพี่น้อง กินสีแดงมันก็เลยเป็นสีแดง เบิ่งดูเพิ่นจับกับปูนะใช่กับปูนะ ไปแล้วเด้เด้เด้กุ้งนะเออกุ้ง
ไอ้ล่ะ
จับกุ้ง เด้ กินข้าวอ่ะ เนี่ยชื่อบลินซ้ำจิลินแล้ว
ว่านี่มาโซ่อะไรแท้
มาจกนะแน่ด้วย อ้า ปลาทรายเห็นแล้ว พี่น้องกำลังลุ้นมาปลาน้องนี่สิมีอยู่บ่เดี๋ยวนี้ มีก็ขึ้นมาเห็นเลยกว่า พอมีกำลังใจ พยายลานแล้วเนาะมีอยู่นี่ได้เห็นหัวมันอ่ะ ปลาดุกบ่ล่ะ เชียร์เบิ่งด้วย ไปแล้วจ้ะ เด้เด้
โอเค
ไปแล้วไปแล้ว
โอเคได้ตอนนี้ชีวิตมันออกบักมือกันได้
เด้ปลาดุก
ลูกผู้ใหญ่นะปลาดุกเด็กมันลูกมันเด็ก
จ้ะ ปลาดุกพี่น้อง
เด็กเด็ก
เด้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 ปลาดุกเออเอาขึ้นเทิงเอาขึ้นเทิง
ลูกมันชื่อ ลูกผู้ใหญ่
แม่งวนสวียงมาแน่ เอ้ยลงมาเลยลงมาเลย
เออพักเหี่ยนะ
ปลาดุกพี่น้อง ปลาดุกน้อยเนาะ
ปลาดุกเอาบริวาได้ดิควบเจ็บน่ะ
พอดีเลยสำเนียปีกนะ
ควบเจ็บมันบริวาได้นะ
อุ้ยสะอ่อนปลาดุกสองตัว
ข้างหลังเลยบอกไปข้างหลังจะ
พี่น้องพญาลานในปลาดุกเดี๋ยวนี้นะ
อย่ามาอันนี้อย่าไปดูปักตีน
เด้เด้เด้
เดี๋ยวนี้หน่อยเนี่ยร้ายเนี่ยปลาดุกหน่อยใช่ไหมนะนี่
เด้ อารมณ์เอาไปปล่อย
ได้เห็นลูกมันน่ะ
ปล่อยเอาไปต้ม
ได้เห็นลูกมันน่ะ เดี๋ยวนี้แม่ที่กูลงเรือจะติดโอเค
นะพี่น้องเด้เด้เด้ ปลาเสดิร์ดนะพี่น้อง
โอเค
เออปลาเค็ง อุ้ยปลาซิว เด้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  เด้เด้เด้มองแน่ได้ไล่อยู่บ่อ่าเก่งอะไรเนาะมองแน่ เก่งอะไร ได้ปลาซิวกับกุ้งโอ้ โห นี่เป็นตายานแท้ถึงมาจากสองคนนะมึงไฟเปื่อนกระมูเลยที่หนึ่งเด้อมันนี่นะ ไฟหลินเปื่อนกระมูเลยที่หนึ่ง
สิบสอง
ชั้นเดียวก็ได้อ่ะชั้นเดียว เรียกพี่น้องปลาคอตัวดีมเห็นน่ะแล้วมันไปเขาเพี้ยทอนไปเขาแยง
แยงอันนี้ก็
ไปแยงโอ
เต็ดหาใหญ่โอ
เออ พี่น้องปลาดุกอีกแล้ว
ห้ามยังแบบ
อุ้ย ปลาดุกเด้อจ้า
ได้แล้วได้เลย
ฮักยางแล้วเนาะเพิ่นวะ อันนี้แล้วแล้วเกือบไปปลาดุก
ปักแหละมันบ่ปักดอกห้างเงียงมันแหละ
ปลาดุกจ้าปลาดุก เสียได้ปลาดุกหนูดีมากินปลาดุก ปลาดุกอีกแล้วพี่น้องเลย เป็นไงล่ะเพิ่นได้ปลาดุกอีกแล้วเพิ่นเอาฮักเงียงมันเลย เชื่อ
คำเดียวกัน
โอ้ยสองตัวนะจ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยปักมือกูเลยตัวนี้อ่าตัวเออ
เฮ้ย อ่า ปักมือแล้วพี่น้อง
เดินน้อยกับปักมือวะ
ปักมือโบราณแล้วครับพี่น้อง สามตัวเด้อ พี่น้อง ปลาดุก สามตัว
น้ำเพียงแบบนี้
นี่เวลาจับได้อีกแล้วพี่น้อง ได้แต่ปลาดุกเนาะทางนี้เนาะอยู่ในใบใหม่ ปักมือไปแล้วเที่ยวหนึ่ง ปักมือเนี่ยหายแล้วเหี่ยวเฮียนะ
เขาบ่เลิกคือเชื่อ
เออ
ปักนี่ยังได้จับเอาโลดบ่ต้องยะ
นั่นเด้เพิ่นเอาบ่ต้องย่านกลับเป็นตาย่านอยู่แล้ว
จับแห้งก็ยังได้ ยะได้หักนี่ยังมันแหละ
โยเหอะมันดีนั่นเด้
นี่พยายามกลัวปักเจ้า
นั่นเด้พี่น้อง
ยัง
ลงไปหาเพื่อนเจ้าเลยบอยเอียนล่องต้มนะ
เด
ได้เอี้ยน เอียนหน่อยพี่น้อง
เออมันอยู่ได้นี่อยู่ได้นี่
ปล่อยเอียนล่องต้มอ้าว
<laughs> เดี๋ยวได้
อ้าว
ได้เลย
ได้เลย เอียนจับเอียนกับจับปลารดอันใดยากกว่า
เรียนก็บ่รถโทรกัน
ทอกัน
โทรกัน เรียนก็บ่รถ
จับอยู่จังหวะกะ
สอนกำลังแอคชั่นอยู่นะ
จับอยู่จังหวะกะโย
มาพอพูดแห้งๆไหลบุญมา งงคือกัน
มาสาวได้กุ้งก็ลายหน่อยสาว อันนี้มาเอาลายน่ะนี่กุ้งหน่อยพี่น้อง
ฮอดมันเด้เอ้ยกู
หัวกุ้ง นี่
จับแล้วก็สิพ่อนี่ยัง
นั่นเด็กกุ้งนะพี่น้อง
เอ๊ะได้ตับตกวัก
กุ้งเต้นเด้อเนี่ยอันนี้พออยากกินสดๆไง
บอนไปเก็บยังหุ่นลูก
เฮ็ดแจวมาอันนี้อ่ะฮามเอาบอกกุ้งเลย
เฮ้ยใจ
อันนี้อ่ะอุ้ยนี่จับอ่ะจับอ่ะ กุ้ง
บาย
โอ้โห เด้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 ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
มองมากลาง
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ตัว ทางเดินมันจีขึ้นนะ ทางเดินขึ้นแล้ว
เออได้มือเดียวตอนมันใช้มันก็บ่ได้ถือไล่เขาแห้งไป
เด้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  มันแลนแหละ เด้แลนแล้ว
ไล่เขาแห้งก็ได้เก็บขึ้นมาปาก
มาพวงเอาค้อนใหม่ขืนเจ้าว่าไม่เปล่าจะได้หันน่ะ
เดี๋ยวปลาดุกน่ะมันหมุน
โอ้โอ้ โอ้ โอ้ มาช่วยแน่เออ อันนี้มันขึ้นแล้วพี่น้องเด้เด้เด้เอาเอาแลนไปแล้วเอาเอา
ไอ้โลดก็
เอาเอา เอาเอา เอาแลนแล้ว ตามแขนกู เหยียบไปเหยียบปลาดุกซะละเลยอย่างเงี้ย พวงเอาขืนค้อนน่ะ
เจ้าสิอยากหัวอยู่นะ เอาขึ้นย่อขึ้นเลยโลดเพราะว่าเห็นค่ะเก็บอยู่
ห้ามอย่าจกเอาขืนแล้วหลอดมาจกอยู่เทิง
เออปลาดุกมันหมุนอยู่หลายๆตัวมีแต่ตัวน้อยๆ
โอ้ยเพื่อนมาหอยขนมไว้ยังสี่นะขอซื้อได้ได้ท้องหนึ่ง
เทวดา เทวดาส่งมาให้กิน
เออเทวดาส่งมาให้กินนะ กินขนมก่อนเลยค่ะหนึ่งเอา มีเทวดาส่งมาให้นะ เอาละนี่เดี๋ยวล้างมันน่ะ พี่พี่พี่ แม่บอก มันขึ้นมาทางหาพี่
วนวนวน อะไรอ่ะ
นี่
เน่ เวลาโซ่ด้วย โซ่แน่ โซ่ขึ้นด้วยโอ้ยใหญ่สุดในน้องไป
โซ่ให้เอฟซีเบิ่งแหน่
ใหญ่ชุดแล้วมันน้อย
หน่อย
ชุดมันยังไม่ทันได้
ตอนนี้ได้แล้วว่าแทงเป็นป่าเพิ่นบ่มี ป่าเพิ่นไปปล่อย
มีอยู่
นี่แล้วเห็นแม่มันน่ะดูเนาะว่า
เสียไปแล้วป่าเพิ่นน่ะ
มันก็เต้นอยู่ไงอยู่
ยังไงกว่าตัวนั้นยังว่าตัวนั้นใหญ่ชุด
ได้บ้างพี่เพื่อ
เออว่าตัวนี้แหละคือแนวว่าจะใหญ่ชุด
ว้าว
ทายได้แม่คือมักทายแต่กล้องเบิดเลยทั้งนั้นน่ะ
โซ่โซ่ โซ่
กล้องวัด
แบตเบิดแล้วปะจัก
กล้องออมน้อง
<laughs> ดู ดู แบตเบิดแล้วปะจักบอกทายเลยอ่ะ
หัวจ้าเลยหัว
พวก เร็วเร็ว เฮ้ ได้แล้ว
แต่ครั้งนั้นแม่พวก
เอาครั้งนะ
ป้าไปครั้งวันนั้นตาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ้าอิงว่ะโอ้ยโอ้ย
มาได้ครับ เด้เด้ ตายแล้วมาได้ครับเด้อ
มันได้ข้ามแม่มันได้ข้ามหรือเปล่า
เด้เด้เด้ไปนะคำเด้ไปนะคำไป
ใช่มันได้ข้ามจ้ะน่ะ
โอ้ยกำหัวเห็นหาง แนมทักผู้ท่านเอามาเด้อ
โอ้พี่น้องป้า
เอ้ยพี่น้องเน่เน่
ตายแม่สองตัวตายกูอยากเขาตาย
เน่เน่มา
หัวเนี่ย
เอามา
มาสิไปใส่
อ่าไปใส่น้ำมันก็ได้ไปใส่น้ำ
พี่น้องใส่เลยเด้อ
น้ำชกกับพวกมันตายกัน
สองตัว อันนี้ไปเอามา
มันบ่ตายดอก
ตายเออจะเป็นตัวตัวตายนะ
เหยียบผ้าท้าเหยียบไทยตัวท้ายนะไปอันนี้นะ
แล้วบอกลูกแล้วบอก
น้อยเอานะบกก่อน
แม่ แล้วจะมีขอได้
โอ้ยดีบ่ได้อยู่บ่
ได้แล้วได้แล้วตัวหนึ่ง
เด้เด้มาตัวนี้นะเด้
ได้
เด้หางมันน่ะหัวมันเออ ตากเอาเลย
เยอะจะอ่อนซ้อนเว้ย
ปลาดุกปักเด้อ
โอ้ยไหวแล้วกว่ายาเอ้ยนะเพียงอามาลูกยาแหลมตายแล้วนะ เน่เน่ตัวน้อยเนี่ย
บ่ตายดอก
ทุบ นี่ยาสวิงเนี่ยนี่ประตู
นี่ ลายคุมป่าคุมป่า
เหมือนลอย
แม่ไม่ได้ตีโต
เอามาเอามาสี่ต้น ตักเอาอีกเออหาโต ตักโตเลยเดียวเอามาเบิดเด้อ เด้พี่น้อง โอ้เด้
สี่ตัว
สี่โต
เอาไปใส่ก่อนนะ
เอาใส่ก่อนอ่ะ
วัดก่อนเกอเฟอกันเด้อวันนี้
ไอ้เกียร์ลงกับตาย
ได้อีกแล้วจ้ะพี่น้อง เออจับตีน จับจืนคุบแล้ว โยนมาหาถ้าใส่คู่ก่อนก็ได้
อ่าอ่าสวิงไหนไปแกน้ำตายนะ
แม่มาใส่น้ำจับเลยให้สิไปใส่น้ำซีแม่ไปใส่น้ำโอ๊ตค่ะ
ปากที่ทำนี่ง่ายดอกปาก
ขึ้นไปเปลี่ยนน้ำเนาะพี่น้อง ถอดเกือบโบกแล้วตอนนี้
ไปน้องไปน้องน้อยๆนะผมไปดอก
ชัดจืนได้ป้า
ไปไม่ได้ตายป้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ตอนนี้
น้ำก็จะพบมันตายแล้วบ้าง นั่งบ้าง
เอาเอา ใช่ป่ะเนี่ย
อ่าสวิงนะสวิงไปไปหน้าค่ำเลยเออไปไหนเหลือง
อ่ะใส่น้ำเขียมใส่เขียมจักโต
ว่าสองโต
โอ้สองโต สองโตพี่น้อง
เขาว่าส่วนงุ่มนะ
ใส่เขียมกลับมานี่เด้อ ผมไปในร้านงุ่มเลย
ใส่หมอได้เนี่ย
มามา
ฮะ
ยังเอา
หมอน้าอีพอเออน้าอีแม่
ว่าใส่ซา
สามโต สะอ่อนเพิ่นคุ้มได้ได้พี่น้องวับวับอยู่
นี่แต่บอลจ้างนะปิดแน่
ปิดได้ครับปิดบ่เป็น
ว่าไม่ได้เปิดเนาะ
ก็มีไม่ใช่
สสวิงเสียอะไร สวิงเสียบ่
ได้ได้แล้วแม่
ใช่ใช่วิพี่น้องอู้
ว่าว่าบังแน่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยจับฝ่ามือเดียว
ว่าปิดเลยเปิดไม้ด้วย
นี่เดี๋ยวไปไหนครับ
อย่าตายขึ้นมา
ไอ้ ไอ้ พี่น้องเบิ่งเบิ่งสิขาเอาปลาได้บ่
ไปเบิร์ด กับพวกจับจะโตเบิร์ดแล้วบ่เบิร์ดแล้วบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นแล้วเฮ็ดปลาใหญ่กูได้กูบ่อยากเก็บ
เก็บปลาใหญ่แหละสิ
ปากน้อยๆนะ
บ่โดดบ่นี่นะเอาซ้ำนี่บ่
โอ้ เอาป่าเจ้าก่อนละนะมันขุนไม่ได้จะขึ้น เข้าเอาป่ามันก็นอนเลยกับไม่เยอะตรงนี้นะ มีลายเด้ มีแต่ไล่ตัวนั้นลงเอากุ้ง รู้ใส่กล้องก็ได้ด้วย
โอ้ยงอน่ะเปียกทั้งคม
เห็นบอกมันติดตายครับปวดมันลาย
โยว่าอยู่ว่าเผาอ้าวเผาอ้าวน้ำบกทุกคน
โลเอาไอ้ได้มัน
มึงแน่ เขาดีนะ
เด้เด้ละตัวนี้ละเอามาดิชวดนะโลดชวดเอาชวดเอา โอ้ยบอกให้ชวดนะโลด
มันได้ได้อยู่วะ
มันจะตายเจ้าเฮ็ดเห็นบ่มัน
มันจะตาย
เมาตก
มันเอากี่โต
เอาไหมเอาไหม
เอาไปโลดแอมเอาไปค้างไว้น้ำ
คนร้ายกว่าป่าได้
ยึดหมดจักกันน่ะ
โบจักนะ มันขึ้นอยู่
กรอบเอาเดี๋ยวผมเขาไปใหญ่มาคุกนะ
ขอด้วยเอาป่า
ดูว่าแห่
เอาป่านะพี่ดังนี่
ล้างขี้ต้มออกก็ลูก
เอาปลาเนี่ยมันจะมา กินเด้อจะหน่อย
เหนื่อย
ปลาคอตัวนึงได้จากของกับกินนี่
กุ้งกุ้งซิ่วกุ้งซิ่วกุ้งซิ่วพี่น้องค่ะ ยังมากระโดดเห็น มานี่กุ้งนะมาเอากุ้งเด้อมาเอากุ้งเด้อ พูดเจ้าอิงไปแห้งหน้าบานนี่พูด ต้มหัวพุดหัวผาดเด้อ
แม่
เดี๋ยวมาอยู่ห่างเห็นตัวกับอี้จีนนะเออโอเคหนึ่งสองสาม
โอ เฮิน เฮิน
เออหนึ่งสองสามเอาอีกบาทหนึ่ง หนึ่งสองสาม อ้าวพ่อ
ถ่ายวิดีโอด้วยนี่วิดีโอแม่ ตัวไหน
เอาฮันเด้อยู่แถวนี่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 งูมาเลาะอันปลาดุกบ่จักกูว่า
เออระวัง
โอ้ยไปดู
เอองูมาเลาะอยู่ตัวน่ะ
เด้เด้เด้ปลาป่ามันสิตายเลยนี่ นี่ ปลาปากเป็น
ป้าคืนคืนกันนี่นะ
กุ้งนะพี่น้องเปิดตาใสๆมอง
โอ้ยเพียงว่ากุ้งบ่หลาย
ขึ้นมาเขี้ยมให้น้ำมันอันนี้แล้ว
ๆนี่
กุ้งหลาย
อุ้ย
ก็จะ
ดีนี่
กุ้งหลายๆนะพี่น้องดิ เมนไม่ได้กุ้งนี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอามาให้แม่พี่ลูก
อุ้ยดีมันคือแบบไป
เฮ้ยทุกคนซิดน้ำใส่กันซิดเอาซิดเอาเฮ้ยบ้าน
บ่ได้แมนเด้อเพิ่นงุ่มปลาเองเพิ่น ไอ้เพิ่นเนี่ยน้องนี่แห้งหลาย โห ปีตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่เนาะ ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่ อู้เนี่ยมันกินปลาเค็ง มันกินปลาเค็ง เฮ้ยออกมาเดี๋ยวคือสิมากินปลาเค็งออกแล้วแม่ ออก <laughs> โอ้ กินปลาเค็ง อ้อนป้าป้านี่กินปลาเค็งปลาข้าวมันนะเดี๋ยวเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นปลาใหญ่เขากินปลาหน่อย
ออก
อืม
ออกมาเดี๋ยวนี้นะ
ออกมันออกไม่ได้เลยพี่น้อง ปลากะสิประมาณนี้แล้วเนาะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พอว่ามาสั่งเอาตัวใหญ่เออ
นี่น้องพี่น้องมีปลามีปลานี่น้ำ
ป้าพี่น้องเนี่ย
ปลาในปลาในค่ำ ปลากินหญ้าไป
ว่าเคยเห็นป่ากันได้อันไหนแต่ละ
แม่นบ่มาเสื้อดอกนี่นะ
อาลี
บ่บ่ <laughs> กุ้งนะพี่น้องป้า กุ้งร้ายเลยนะ กุ้งกุ้งกุ้ง กุ้งกุ้ง ป้าเธออิงเก็บกุ้งขอชุมเพิ่นน่ะโตเก็บใส่ถุงอีกซ้ำมาเล็กนะ เก็บกุ้งเก็บกุ้งชุมเพิ่นน่ะตายหลายบ่เอง หลายอยู่ เอ้ยหุ่นผ้าใสโห
โดนร้ายก่อนไปไปอาบน้ำไป
บางแน่เก็บกุละทงกุละทงชุมเพิ่น เก็บกุ้ง พี่ลาเก็บอยู่ทั้งผีมันละลายน่ะ พี่แทนกุ้งละลายเนี่ยเห็นบ่ เบิ่งหนาแต่ละคนพี่เนาะกินขี้ต้ม โอ้ โอ้ หนาซุมาเจ้าเน่หนาสักทีมกันดิ เมเรื่องใจละ เออ เมเรื่องเอากุ้งอ่ะ เลี้ยงคักบ่ละคักอยู่ไม่ได้เด้อป่าน่ะเอาแม่เอาแม่เอาแม่
เอาแม่เองเอาแม่
จับเอาจับเอาจับทันอยู่บ่เอาโอ้ยจับจับเออจับอีกเออเอาเอาไปแล้วเอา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 อู้พี่น้องมึงน่ะดีมได้กบพี่น้องดีมได้กบอีอกพี่น้องปิ่งกินแล้วยังถ่ายได้อีกเนาะเออ
อันบอกขึ้นเสียได้ละ
นี่เนาะพี่น้องตอนนี้กะป่าเลี้ยงคือสิเบิดเลยล่ะพี่น้องเออเบิดซ้ำนั่นเลยเนาะเนี่ยประมาณนี้เนาะพี่น้องจนคำจนคำจนคำแล้วป่ามันบ่มีหลายพี่น้องมันบ่มีหลายพี่น้องสรุปแล้วป่าเฮาก็สิมีประมาณนี้แหละเนาะมันบ่หลายปานใดเนาะพี่น้อง
เจ็บเบิดมันเหลือเท่านี้
ป่าจักไปสิเบิด มีเท่านี้นี่ปลาในคำปลาในเคิมเนาะประมาณนี้แหละพี่น้องประมาณนี้แหละเด้อพี่น้อง
เด้เห็นบ่มันกินหอดป้าอันนี้สิว่าเอาเพียงอันนี้นะ
มันกินหอดปลาเค็ง ปลาข้าวมันบ่แม่ปลาเบี้ยจะเอิญน่ะ
กินอันนี้ป้าไหน
ปลาปลาอันนี้นะ
เออ
ป้าไหนมันกินป้าใหญ่ได้
ปลาข้าวมันนี่
ปลาข้าวมันน่ะ
อืมเขาเอิ้นปลาข้าวมันอืม
กับปลาใน มีปลามันปลา
อันนี้เขาเอิ้นปลาข้าวมัน
ป้าไหนได้นี่
บ่แม่นปลาข้าวมัน
ฮะ ป้าข้ามันบ่
พี่ปลาในคำ
อืมนี่ปลาในเห็นบ่ปลาในนี่ปลาในนี่ปลาใน
เออไหนคือกันได้นี่ได้ป้าข้ามันน่ะ
โอ้ยปลาปากบ้าเฮ้ยเดี๋ยวปลาปูปลา
เดี๋ยว เดี๋ยวแม่อยู่ฝุ่นแม่มันอยู่ฝุ่น
โยขอระว่า
พี่น้องปลากะสิได้ประมาณนี้เฮียพี่กายเนาะพี่กายได้ไล่กลัวพี่กายได้สาว
ได้แต่เต้นหมอนี่บ่แอบ
สาวสามสิบผูจ้ะเดมีเรื่องจับมา
นี่อ่ะ
ประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละพี่น้องตอนนี้กำลังเผาปลาเนาะ
ให้พี่พูดมาพูดเอา
สดๆจากนอน
กินจาก
ในล้างขึ้นจากน้ำห้ามมันควน
ป้าขอจากเนื้อไปเลยเหรอ
นี่นะพี่น้องก็สิประมาณนี้ปลาปลาคอเผาเกลือปลาคอตัวเดียวในน้องเนี่ยตัวที่ดีมเห็นแหละมันแลน
บุษกะ อันอันป้าหัน
ไปขาวแยงพี่น้องคลิปนี้ก็สิพากไว้ซ้ำนี้เด้อปลาปีนี้มันบ่หลายพี่น้องเอ้ยค่าน้ำมันก็บ่พอครับ พอดีแบ่งกันกินเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องดูดน้องหาปลาปีนี้บ่มานบ่มานทปีกายยังใส่เป็นน้ำดีมาอยู่ไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อทุกคนเด้อสบายดีบ๊ายบายเด้องุ่มงุ่มปลาสนันทั้งเด็กเล็กเด็กน้อย